สวัสดีครับ วันนี้เรามาทดสอบยิงด้วยกระสุนจริงนะครับผมว่า มีหัวระเบิดกับหัวธรรมดาดูที่ว่าจะเป็นยังไงนะฮะแตงโมลูกนี้โอเคนะครับ อันนี้จะเป็นหัวธรรมดาก่อน คือหรือหัวทองแดง ปลอดภัยนะครับ ไม่มีคนอยู่กลางทุ่งกลางท่า ดูเพื่อความบันเทิงนะครับผมดูก็เป็นความรู้นะฮะว่าการอานุภาพทำลายกระสุนเนี่ยจะขนาดไหน เด็กอายุต่ำ18 คนมีผู้ปกครองดูด้วยนะ ไม่ต้องกลัวว่าลูกกระสุนจะออกทะลุจอไปถูกท่านนะครับ ปลอดภัยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมารับชมกันเลย ลูกแรกผมจะแบบกดสไลด์ข้างให้ดูก่อนนะขนาดนี้นะฮะปืนพร้อมยิงนะผม ลูกธรรมดานะฮะ เดี๋ยวดู ผมจะยิงใกล้หน่อยนะฮะลูกธรรมดานะครับผมลูกนี้ สไลด์ค้างโอเคนะครับผม ต่อไป จะเป็นลูกหัวระเบิดครับยากนะฮะทางลูกแตงโมก่อนดูเพื่อความบันเทิงนะครับผม เป็นความรู้เฉยโอเคครับถึงสไลด์ข้างนี่หัวระเบิดนะครับ กระจายผิดกันนะครับ โอเค เคลียร์ครับผม โอเคครับ จบรีวิวเพียงเท่านี้ <laughs> กระจายเต็มกล้องเลย สวัสดีครับ